สวัสดีครับ ผู้ชมทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับจะพาทุกคนนะครับมารับชมแปลงหญ้านะครับ ก็ สำหรับคนที่เลี้ยงวัวนะครับ สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ ถ้าเรามีที่นะครับ ก็คือแปลงหญ้านะครับ ไม่ว่าจะเป็น หญ้า เลี้ยงสัตว์นะ ชนิดไหนก็ตามนะครับ ที่ เหมาะนะครับกับพื้นที่ของเรานะครับ เราก็จะ ขาดไม่ได้นะครับสำหรับแปลงหญ้านะครับ ส่วนสำหรับคนที่ไม่มีพื้นที่ อันนี้ก็ ไม่ว่ากันนะครับ อย่างเช่นผมนะครับ ผมก็ ลงคลิปไปหลายคลิปแล้วครับ ก็ไม่ได้นำเสนอว่า เคยมีแปลงหญ้าเหมือนคนอื่นนะแต่ความจริงผมปลูกไว้ มานานแล้วนะครับ ก็คือหญ้าเนเปียนรกจักรพรรดินะครับ ก็คือโซนนี้นะครับ ซึ่งก็ปลูกมาประมาณ 3 ปีแล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะมีความทนทานนะครับ ต่อ ความแห้งแล้งอยู่พอสมควรนะครับ นี่นะครับโซนที่ผมปลูกหญ้านะครับ นรกจักรพรรดินะครับ ก็นานๆทีก็คือจะตัดให้วัวกินนะครับ เป็นแปลงหญ้าที่ค่อนข้างจะแปลกนะครับ เนื่องจากเป็น หญ้าแปลงหญ้าขั้นบันไดนะครับ ผมทำเป็นแบบขั้นบันไดนะปกติก็จะเป็น เคยมีแต่นาขั้นบันไดตรงนี้จะเป็น หญ้าขั้นบันไดนะครับ แต่จะเป็นทำเป็นขั้น ไม่กว้างมากนักนะครับ มีประมาณทั้งหมดนะ3ชั้นด้วยกันนะครับ ที่ผมทำไว้นะครับ เนื่องจากตรงนี้ก็เป็นที่ ค่อนข้างที่จะลาดเอียงนะครับ ตรงนั้นหนึ่งชั้นนะครับ2ชั้น3ชั้น4ชั้นนะครับ แต่ว่าผมจะปลูก หญ้าเนเปียอยู่ประมาณ เป็นแถวยาวนะครับ แถวยาว ประมาณ2แถวได้นะครับ2แถว นะครับ เป็นแบบขั้นบันไดนะครับ ซึ่งปุ๋ยก็ไม่เคยใส่นะครับ แล้วแต่มันจะ เกิดของมัน <laughs> นี่ก็ ถางหญ้านะครับมันหญ้าอันนี้ก็จะเป็นหญ้าทั่วไปนะครับ แต่โซนนี้ตรงนี้ก็จะเป็นหญ้า นรกจักรพรรดินะครับ ก็คือ ปกติก็จะไปผูกวัวกินหญ้า บริเวณ พื้นที่ที่มีหญ้าทั่วไปนะเป็นหญ้าธรรมชาตินะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราไม่ได้เอาออกคอกนะ เช่นกรณี วัวป่วยนะครับ อย่างวัวของผมก็จะมีวัวหนึ่งตัวที่เป็นวัวไข้ขาแข็งนะครับ ก็รักษาอยู่ วันนี้วันที่ 2 แล้วนะครับ ก็คือเราก็ไม่ได้เอาออก จากคอกนะครับ นี่ครับพาดูนะครับ วิวสวยๆนะครับ เป็น แปลงหญ้าขั้นบันได นะครับ ของผมเอง ซึ่งพื้นที่ปลูกก็ไม่เยอะนะครับนะ นี่ครับเมื่อวานที่ตัดไปนะ เป็นกอแบบ มันเป็นกอใหญ่นะครับ รวมกันเลยแบบ กอแบบนี้จะโตไวมากนะครับ กอที่มันแบบ ขึ้นมาแบบ เป็นกอใหญ่ๆรวมกันนะครับ ที่แรกผมก็ไม่ได้ปลูกแบบนี้นะปลูกก็ปลูก เป็นท่อนสองท่อนนี่แหละครับ ทีนี้มันก็ขยายใหญ่ขึ้นนะ แล้วก็ ดินตรงนี้น่าจะอุดมสมบูรณ์นะครับ ก็เลยกลายเป็นกอใหญ่นะครับ เนี่ยนะครับ เป็น แปลงหญ้าที่เราควรจะมีอย่างน้อยสักหนึ่งแปลงนะครับ ก็จะได้ตัด ให้วัวกินนะครับ ในเวลาที่ เราอาจจะมีธุระไปไหนอะไรเงี้ยไว้ในคอกนะครับ ซึ่งหญ้าชนิด ที่ใช้เลี้ยงสัตว์เนี่ยเขาก็จะมีโปรตีนสูงนะครับ กว่าหญ้าธรรมชาติทั่วไปนะครับ ก็อย่างน้อยก็เราก็จะมี ไว้นะครับ ให้ วัวได้กิน บ้างนะครับ นี่ครับแมลงปอนะครับ สวยนะครับ ธรรมชาติมากนะครับ ช่วงนี้วันนี้นะครับก็ยังไม่มีแดดแรงมากนักนะครับ ก็อากาศก็ประมาณ ไม่ถึงกับร้อนมากนะครับ นี่นะครับ พาให้ทุกคนมาชมแปลง หญ้าเนเปียนะครับ ก็จะมี ผมจะ เอาไว้นะครับ ไม่ตัดอยู่ประมาณ 2-3 กอนะครับ ก็คือจะเอาไว้ ทำพันธุ์นะครับ ก็คือจะเอาไว้ขยาย นะครับ เราจะตัด แล้วก็เราจะเอาไปขยายพันธุ์นะครับ อาจจะไปขยายโดยการปลูก เพิ่มทีละหน่อยทีละหน่อยนะครับ คือจะไม่ได้ทำทีเดียวนะว่าก็จะคือจะทำไปเรื่อยนะครับ ทำไปแบบเรื่อยๆ ก็นี่นะครับ เป็น หญ้านรกจักรพรรดินะครับ พาทุกคนมาดูนะครับ เป็นแบบขั้นบันไดเลยทีเดียวนะครับ ก็ พาทุกคนมาชมเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะตัดนะครับ วันนี้ เอาไปให้วัวกินนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ มี ท่านผู้ชมท่านใดนะครับ มีความรู้แลกเปลี่ยนอะไรกัน ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ